อันนี้เราก็อยู่บริเวณที่จะมีการแข่งขันในเดือนกุมภานะ
ใช่ครับ เป็นช่วง เป็นช่วงที่ เอ่อ พืชผักต่างๆ ของ ของที่พื้นที่หมู่บ้านท่าเรือ บ้านท่าเรือนาว่าเนี่ยคงจะได้เห็นความเขียวชอุ่มอีกครั้งหนึ่ง ก็มีการแข่งขันกันทุกปีว่าว่า
ค่ะ
ของใครจะใหญ่ยาวที่สุด <laughs>
เป็น เป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยครับเป็นทำอะไรยังไงบ้างครับแข่งขันแตงเนี่ยครับ
ก็ <chuckles> ยังเนี่ยดา
<laughs>
ก็แตงสวยแล้วก็ไอ้แตง
ลูกแตงหน่วยโต
เออ
ลูกโต
ลูกโต
ผักสวย
ยาว ผักด้วย
อ๋อ
ค่ะ <chuckles>
และหมายถึงว่า อันนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ให้แต่ละบ้านได้มาปลูกใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
และแต่ละบ้านนี่จะกี่ล็อกกี่พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
คนละหนึ่ง
คนละหนึ่งล็อกค่ะ
คนละหนึ่งล็อก
คนละหนึ่งแปลง
ค่ะ
อันนี้คือที่เป็นรอยไถนี่คือ นี่คือหนึ่งล็อกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ส่วนนั้นคือเป็น เป็นตัวแค่เหมือนคล้ายๆคันนาตรงกลาง
ค่ะ
อ๋อ ปกติแล้วมีประมาณกี่ครัวเรือนครับ กี่ กี่บ้านที่เขามาปลูก
บางคนก็บ่เฮ็ด
บางคนก็ไม่ ไม่ทำค่ะ
ครับ ฮะ
ก็ให้คนอื่นทำ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้คือยาวไปสุดนู่นเลยเหรอครับ หรือว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
แม่นมาเลย
ลูกก็สุด ลูกก็สุด
ถ้า
อ๋อ แสดงว่าไปทั้งสองฝั่งเลย
ค่ะ
ผมวันนั้น
ค่ะ
ถ้า
นึกว่ามี
ค่ะ
มีแค่พื้นที่ตรงนี้
ถ้าปลูกเสร็จจะเห็นผลวันเมื่อไหร่ครับประมาณเดือนไหน
ไม่ ไอ
เดือนกุมภากับหางแดงเป็นหาง
เดือน ที่แน่ ๆ ที่เยอะที่สุดก็ประมาณเดือนกุมภา
ไม่ไม่นี่ก็งามค่ะ
พา
เป็น และช่วงประกวดนั้นคือ
ตรวจสวนแตงเดือน
ตอนเดือนอะไร
ปลายเดือนกุมภา
ปลายเดือนกุมภาใช่ไหมครับ
ในเดือนกุมภา
อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เขียวชอุ่มเลยเนี่ยทั้งผักทั้งแตงน่ะค่ะ
อ๋อเหรอฮะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่เลยว่าแต่ละบ้านจะปลูกเป็นผักอย่างอื่นก็ได้หรือปลูกเป็นแตงก็ได้
ค่ะ ถึก ปลูกแตงแล้วก็ผัก
ทุกอย่าง
อ๋อ
ไว้หน้าน่ะค่ะ
ผักเอาไว้
ค่ะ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 
คลุม คลุมด้านหน้าให้ความ ความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าต้องมีเขาเรียกอะไรนะ ขึ้นค้างด้วยใช่ไหมครับ ปลูกแตงที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ข้างแตง
<chuckles>
ข้างแตงนอนไปมันสิได้ไปตัดไหม
อ๋อ พวกนี้เหรอครับ เอามาเตรียมขึ้น
ค่ะ
จ้ะ
ค้างแตงครับ <chuckles>
<chuckles> บางคนเขาก็ ส ใช้อะ ตาหน่างอะค่ะ ที่ขึ้น
ครับ ที่ขึ้นครับ
อืม
อ๋อ แสดงว่าปลูกยาวไปหมดนู่นเลย
สุดนู่นเลยค่ะ
สุดนู่นเลยครับ สุดหนองเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ สุดเลยค่ะ
อ๋อ ก็จะเป็นตรงอะไรนะ
มีรั้ว
บ้านริมน้ำที่มีมี
ค่ะค่ะ
มี เอ่อ บ่อน้ำอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ค่ะ
ไปสุดตรงนู้น
ค่ะ
อันนี้ก็ไปสุดด้านนู้นเลยเหมือนกัน
ก็สุด ค่ะ สุดเลยค่ะ
เรียกได้ว่าทั้งทั้งของหมู่บ้านเลย
หมู่บ้านนี่ ค่ะ จากหน้านาขึ้นมาใส่สวนเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วผมเห็นเขามีเตรียมนานาปรังด้วยใช่ไหมนาปรังก็มี
นาปังก็มีค่ะค่ะ
แสดงว่าก็จะใช้น้ำจากในหนองเนี่ยเพื่อไปใช้ในการเพาะปลูกนั้นด้วย
ค่ะแล้วก็ ที่บ่อด้วยค่ะ ที่ไอพระเจ้าอยู่หัวนั่นรัชกาลที่เก้าที่เบิกคลองอะจ้ะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เราก็อยู่บริเวณที่จะมีการแข่งขันในเดือนกุมภานะ
ใช่ครับเป็นช่วงเป็นช่วงที่เอ่อพืชผักต่างๆของของที่พื้นที่หมู่บ้านท่าเรือบ้านท่าเรือนาว่าเนี่ยคงจะได้เห็นความเขียวชอุ่มอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ฤดูการเก็บเกี่ยวนาข้าวเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับนาปีนะครับก็เขาจะเปลี่ยนจากการปลูกข้าวมาเป็นการปลูกผักสวนครัวแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของแตง
อืม
ซึ่งจะมามีการแข่งขันประกวดแข่งขันด้วยนะครับ
แปลง
ส่วนบางบ้านที่ยังยังมีใกล้แหล่งน้ำอยู่ก็จะมีการต่อท่อนะครับเพื่อสูบน้ำไปทำนาปรังอีกครั้งหนึ่งครับก็ถือได้ว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนด้านการเกษตรจริงๆนะครับนอกจากจะมีในเรื่องของเสียงดนตรี
อืม
คู่ขนานไปแล้วก็ยังมีเรื่องของการเกษตรที่ที่น่าสนใจด้วย
ใครสนใจก็มาติดตามกันได้นะครับ ในช่วงปลายปลายเดือนกุมภานะครับ ก็จะได้เห็นสวนแปลงผักนะครับ
เมื่อกี้ผมได้ยินว่าอีกสองอาทิตย์ครับจะเริ่มเขียวละ
อ๋ออีกสองอาทิตย์เริ่มเขียว
แสดงว่าพวกผักสวนครัวผักอื่นๆเนี่ยก็จะเริ่มก็จะเริ่มมีการปลูกลงละ
อืม
จะเริ่มปลูกวันที่หกนี้นะครับจริงๆทุกทีถ้าจากข้อมูลก็คือจะปลูกทุกวันที่ห้าธันวาคมแต่เนื่องจากปีนี้วันที่ห้าตรงกับวันเสาร์อาจจะเป็นเรื่องของกะมุมความเชื่ออะไรบางอย่างก็เลยมองว่าจะเริ่มปลูกวันอาทิตย์ที่หกครับสำหรับปีนี้
อืม ครับ ก็ไว้เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับโอเคครับ